Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, you know, at our ministry, we are doing everything we can to take the gospel forward more and more by the leading of the Holy Spirit.
ในภารกิจรับใช้ของเราเราพยายามทำทุกช่องทางเลยด้วยการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำข่าวประเสริฐออกไปประกาศอย่างกว้างไกล
You know, we're looking at many different ways to take the Word of God to people.
แล้วเราเองก็มองหาทุกๆช่องทางเท่าที่เราจะทำได้เพื่อจะนำถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปถึงชีวิตของ ผู้คน
Because we believe
เพราะเราเองเชื่อ
that the message of the gospel brings people out of darkness.
ว่าข่าวประเสริฐตรงนี้เท่านั้นที่จะช่วยเหลือผู้คนให้ออกมาจากความมืดได้
The message of the gospel builds the broken lives of people.
เรื่องราวของข่าวประเสริฐตรงนี้สามารถจะเสริมสร้างชีวิตผู้คนให้มีความสมบูรณ์ขึ้นได้
And the message of the gospel brings people into the purpose of God.
แล้วข่าวประเสริฐตรงนี้สามารถที่จะนำพาชีวิตผู้คนให้เข้ามาอยู่ในจุดประสงค์ของพระเจ้า ได้
So our passion to take the gospel forward is growing day by day.
ความมุ่งมั่นในหัวใจของเราที่อยากจะนำข่าวประเสริฐออกไปประกาศให้มากกว่านี้เนี่ยมันมีมากขึ้นทุกๆวันเลย
And because of this, we have an exciting project we are starting now.
และตอนนี้เนี่ยเราเองก็กำลังทำโครงการใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งโครงการซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น มากๆ
You know, we are pursuing to buy a piece of land and build a ministry center here in Chiang Mai.
เพราะเรามีโครงการในการซื้อที่ดินแล้วก็สร้างอาคารสำหรับการทำพันธกิจรับใช้ขึ้นมาที่เชียงใหม่นี้
And we are inviting you to be partners with this vision.
เราเองอยากจะขอเชื้อเชิญคุณนะครับที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นหุ้นส่วนกับโครงการนี้
You know, the Bible teaches us
พระคัมภีร์เองได้สอนเราไว้ว่า
to use or increase the blessings God has given us
ให้เราใช้พระพรหรือการเพิ่มพูนที่พระเจ้าเนี่ยนำเข้ามาในชีวิตของ เรา
to take the gospel forward.
เพื่อที่จะเป็นการนำข่าวประเสริฐออกไปประกาศอย่างมาก ขึ้น
So I wanted to take some time to pray and see how the Holy Spirit will lead you to give into this project.
ผมอยากจะหนุนใจให้คุณใช้เวลาในการอธิษฐานนะครับแล้วดูซิว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานในใจของคุณให้เป็นหุ้นส่วนหรือว่าให้การสนับสนุนกับโครงการตรงนี้อย่างไรบ้าง
And you can give according to information that is up on the screen right now.
แล้วคุณก็สามารถที่จะถวายเข้ามาในบัญชีตามข้อมูลที่เราขึ้นบนหน้าจอนี้ได้
We believe that this, this center will be a great tool to touch many, many lives.
เราเชื่ออย่างมากเลยว่าอาคารแห่งนี้ศูนย์กลางในการทำพันธกิจรับใช้แห่งนี้จะสร้างผลกระทบให้กับผู้คนได้อย่างมากมาย
So we want to thank you in advance for your generosity.
เราเองก็อยากจะขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับความใจกว้างของทุกๆคน
Well, get your Bibles ready. We will talk about um, the, the Word of God today again.
ก็เตรียมเตรียมพระคัมภีร์ของเราให้พร้อมนะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
And we will look at Psalms one forty-seven, verse three.
เราจะมาดูในข้อพระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ด ข้อสาม
You know, this is such a beautiful verse here.
ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อพระคัมภีร์ที่มีความหมายงดงามมากๆเลย
It says, He heals the brokenhearted and binds up their wounds.
พระองค์ทรงรักษาคนที่ชอกช้ำระกำใจ และทรงพันผูกบาดแผลของเขา
You know, we have to realize that our answers are in God.
เราจำเป็นต้องรู้และยอมรับไว้เสมอว่าทุกคำตอบของเรานั้นอยู่ใน พระเจ้า
You know, you already know this by now, that in this life, there is always chances to get heartbroken.
มาถึงตรงนี้คุณก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าการดำเนินชีวิตบนโลกนี้มันมีโอกาสเยอะแยะมากมายเลยที่เราจะมีความรู้สึกเสียอกเสียใจ
And to be wounded in the heart.
หรือว่าอาจจะมีบาดแผลที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา
Now, before we go further, let me um, show you God's wisdom
แต่ว่าก่อนที่เราจะอธิบายความหมายของตรงนี้ผมเองอยากจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นสิ่งที่เป็นสติปัญญาของพระเจ้าก่อน
first. You know, we have to be honest with ourselves all the time.
เราเองจำเป็นจะต้องจริงใจซื่อสัตย์กับตัวเองไว้เสมอ
You know, am I hurt all the time because I am too sensitive?
เหตุผลที่ฉันจะต้องเจอกับความเสียอกเสียใจตลอดเวลาเป็นเพราะว่าจิตใจบอบบางไปหรือ เปล่า
And because I'm not secure in Christ?
หรือว่าฉันเองไม่ได้ฝากความมั่นคงทางจิตใจไว้ในพระคริสต์ไหม
That every little thing hurts me, every little thing wounds me.
ก็เลยทำให้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ฉันเสียใจง่ายๆหรือทำให้ฉันเกิดบาดแผลในใจง่ายเหลือเกิน
Because if we live like that,
เพราะถ้าเรายังคงมีชีวิตแบบนี้ต่อไป
then, you know, even when people are not trying to hurt you, you get hurt, not because they hurt you, but because your heart is in the wrong place.
คือบางครั้งเนี่ยเมื่อคุณมีความสัมพันธ์กับใครบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้แบบว่าทำร้ายจิตใจของคุณหรอกแต่เป็นเพราะว่าจิตใจของคุณบอบบางเกินไปบางครั้งคุณก็ทำตัวเองทำให้มันเหมือนกับมีบาดแผลเกิดขึ้นในใจ
You know, our insecurity can cause us problems.
การที่จิตใจของเราไม่ได้หนักแน่นไม่ได้มั่นคงมันก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นกับเราได้
Our insecurity can misinterpret things.
การที่จิตใจของเราบอบบางเกินไปบางครั้งก็เลยทำให้เราเนี่ยตีความหมายสิ่งอื่นๆผิดเพี้ยนไปหมดเลย
And so when we are insecure like that and we run from place to place to place, it'll never solve the problem.
และเมื่อจิตใจของเราไม่ได้มั่นคงเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเดี๋ยวก็ย้ายจากตรงนั้นไปตรงนี้ย้ายไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่แท้จริง เลย
You know, you can change relationships,
คุณอาจจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ใหม่
but you have not changed your heart,
แต่คุณไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในใจใหม่
right?
เลย
And so you face the same hurts and wounds all the time.
ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวคุณก็เจอกับเรื่องเสียใจคุณก็จะเจอกับสิ่งที่มันเป็นบาดแผลในใจเกิดขึ้นอีก
So I'm saying this out of love, and I'm speaking to all of us.
คือผมพูดตรงนี้ด้วยความรักนะครับและจริงๆผมก็พูดกับเราทุกๆ คน
You know, we must be careful.
ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องระมัดระวังด้วย
So our security must be in Christ.
ดังนั้นเนี่ยจิตใจของเราจะหนักแน่นมั่นคงได้เราต้องฝากไว้กับพระคริสต์นะครับ
You know, but at the same time, I understand that There are, you know, injustice and wrong things that has been done to you for real.
แต่ในขณะเดียวกันผมก็รู้แหละว่ามันอาจจะมีบางเรื่องที่ดูเหมือนไม่ยุติธรรมหรือว่าบางคนเขาอาจจะทำร้ายคุณจริงๆ
And, uh, because of that, you're heartbroken, you're wounded.
และด้วยเหตุผลนี้ทำให้คุณเนี่ยเสียอกเสียใจทำให้มีบาดแผลเกิดขึ้นในใจ
And the answer is in God.
คำตอบยังไงก็ยังอยู่ใน พระเจ้า
You know, here the Bible says He heals the brokenhearted.
ตรงนี้พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงรักษาคนที่ชอกช้ำระกำ ใจ
And I'm telling you today,
แล้ววันนี้ผมเองก็อยากจะบอกกับคุณว่า
if your heart has been broken by anything,
ถ้าหัวใจของคุณกำลังชอกช้ำระกำใจด้วยอะไรก็ตาม
God has a power to heal you.
พระเจ้ามีพลังที่จะเยียวยารักษาจิตใจของคุณ
Right?
ได้
You don't have to live heartbroken all your life.
คุณไม่จำเป็นต้องมีชีวิตด้วยความรู้สึกชอกช้ำระกำใจตรงนี้ไปตลอด
God can heal you and God can make you a whole person.
มาให้พระเจ้ารักษา พระเจ้ารักษาได้ และพระเจ้าจะทำให้คุณเป็นคนที่มีจิตใจสมบูรณ์และเข้มแข็ง ขึ้น
You know, I've seen this in the lives of people many times.
ผมได้เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของผู้คนอย่างมากมาย แล้ว
People that came out of a, uh, of a abusive, very abusive relationships.
ผู้คนที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโดนทำร้ายอย่างทารุณ เลย
You know, I know kids who grew up, um, wounded and broken by their own parents.
เพราะว่าเด็กบางคนก็เติบโตมาจากการที่มีปัญหากับพ่อแม่ พ่อแม่ทำให้เขาต้องเสียอกเสียใจ หรืออาจจะทำทารุณเขา มันก็เลยเกิดบาดแผลขึ้นในใจของ เขา
And many times it's because even their parents are not whole in their heart.
แล้วเหตุผลอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะพ่อแม่ของเขาเองก็ไม่ได้มีความสมบูรณ์ในจิตใจเหมือน กัน
Uh, some people come out of very abusive marriage relationship.
บางคนก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ที่โดนทำร้ายทำทารุณจิตใจอยู่ ตลอด
Uh, you know, and, and you know, so there are many ways that we become heartbroken.
มันก็มีหลายช่องทางที่ทำให้เรารู้สึกว่าเสียอกเสียใจ
But the answer is God can heal you.
แต่คำตอบก็คือมาหาพระเจ้า พระเจ้ารักษาได้
God can heal you.
พระเจ้ารักษาคุณได้
See, if you're heartbroken today,
ถ้าวันนี้คุณมีความชอกช้ำระกำใจ
run to God.
วิ่งเข้ามาหาพระเจ้าเถอะ
Go to church.
ไปโบสถ์
You know, find people who know the Word of God.
หาคนที่เขารู้จักถ้อยคำของพระเจ้าจริงๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสังคมของผู้เชื่อ
Become part of a faith community. You know, some people, when they're heartbroken, they go and drink and get drunk.
บางคนเมื่อเขามีเรื่องเสียอกเสียใจ เขาก็ไปดื่มเหล้าแล้วก็เมาหมาย
And you can forget your hurts for a few hours.
คุณก็อาจจะลืมความเจ็บปวดของคุณไปได้สักไม่กี่ชั่วโมง
But it doesn't solve the problem.
แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆนะ
It doesn't deal with the roots of broke, heartbrokenness.
มันไม่ได้จัดการกับรากของความรู้สึกว่าที่เราเสียอกเสียใจหรือมีบาดแผล
So, uh, so that, that is not the answer.
มันก็ไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง ไง
You know, you know how the world writes all kinds of heartbroken songs.
ว่าคนในโลกนี้เขาก็จะแต่งเพลงอกหักอะไรต่างๆขึ้นมา
And you listen to that, you become more depressed and broken.
แล้วคุณก็ฟังมันยิ่งเหมือนตอกย้ำตัวเองกำลังทำร้ายยิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกเสียใจมากไป กว่าเดิม
It, it's, it doesn't help.
มันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น เลย
But run to God.
วิ่งมาหาพระเจ้าดี กว่า
Run to faith community.
วิ่งเข้ามาหาสังคมของผู้เชื่อ ดีกว่า
Run to the Word of God.
วิ่งเข้ามาดูในถ้อยคำดี กว่า
And, and soak yourself in the things of God.
แล้วแช่ตัวเองไว้ในสิ่งต่างๆของพระเจ้า
Give God a chance
ให้โอกาสกับพระเจ้าหน่อย
to heal your broken heart.
ที่จะรักษาหัวใจที่ชอกช้ำระกำตรงนี้ ของคุณ
And I'm telling you, no matter how broken it may be,
และไม่ว่าตอนนี้หัวใจของคุณมันจะแตกสลายแค่ไหน
all things are possible for God.
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้สำหรับพระเจ้าอยู่แล้ว
And then he says he binds up their wounds.
แล้วตรงนี้บอกว่าพระองค์ก็รักษาบาดแผลให้กับเรา
Binds up their wounds.
พระองค์รักษาบาดแผลให้กับ เรา
You know, you can choose.
คุณเลือกแล้วกันเนาะ
You want to live your whole life licking your wounds?
คุณอยากจะดำเนินชีวิตไปทั้งชีวิตด้วยการมาเลียบาดแผลใจตัวเองหรือเปล่า
Feeling sorry for yourself?
แล้วก็คือทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นที่น่าสงสารหรือ เปล่า
And being stuck in that place, wounded.
แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองต้องจมอยู่กับบาดแผลตรงนี้
I, I believe that you don't want that.
ผมคิดว่าจริงๆลึกๆในใจคุณก็คงไม่อยากได้ถูก ไหม
You want to be free.
คุณเองก็อยากจะเป็น อิสระนะ
And I'm telling you, that's why you need to <laughs> run to God.
นั่นแหละคือสิ่งที่ผมพยายามบอกกับคุณไงว่าคุณต้องมาหาพระเจ้า
Because whatever wound it is,
ไม่ว่ามันจะมีบาดแผลอะไรก็ตาม
God can bind it up, but God can heal it.
พระเจ้าเยียวยารักษาบาดแผลตรงนี้ให้คุณได้แน่นอน
Now, you might have a scar, but that scar will be a testimony of God's power.
คุณอาจจะมีรอยแผลเป็นในหัวใจไปแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร รอยแผลเป็นตรงนี้มันจะเป็นการยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ความดีของ พระเจ้า
You know, you can, you can remember those things,
คุณอาจจะยังจำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้
but they have no power to destroy your heart anymore today.
แต่มันไม่มีผลกระทบไม่มีอำนาจใดๆกับจิตใจของคุณอีก แล้ว
You know, being becoming a whole person
การที่เราเป็นคนมีจิตใจที่สมบูรณ์เนี่ ย
does not mean you forget all your past, you forget the things that has happened.
ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องลืมอดีตลืมสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นเสมอไป นะ
It just means they don't have negative power over your present and your future anymore.
แต่หมายความว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วมันไม่สามารถที่จะมาควบคุมหรือว่ามามีอำนาจใดๆในชีวิตปัจจุบันหรือว่าอนาคตของคุณได้อีก
Because God has healed you.
เพราะพระเจ้าได้รักษาคุณหายดีแล้ว
You know, and I, I'm telling you, I can tell you testimonies after testimonies.
จริงๆมีคำพยานมากมายเลยที่ผมสามารถจะเล่าให้ฟังได้
And, I, and I'm telling you
และผมก็อยากจะบอก
that
ว่า
it may seem impossible to you right now.
ตอนนี้สำหรับคุณคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันหนักหนามากแล้วมันไม่สามารถจะแก้ไขได้
Because when we are heartbroken,
เพราะเมื่อเราเนี่ยเสียอกเสียใจอยู่
you know, everything look, seems so dark. Everything seems look, uh, the answer seems too far.
เราก็รู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างมันดูมืดมิดมันดูเหมือนคำตอบเนี่ยอยู่ไกลจากเราเหลือ เกิน
But I'm telling you, if you do one thing,
แต่ผมอยากจะบอกคุณว่าถ้าคุณตัดสินใจทำแค่หนึ่งอย่างนี้นะ
just one thing,
แค่อย่างเดียวจริงๆ
Just this simple thing.
คือแค่หนึ่งอย่างที่ง่ายๆเนี่ย
Run to God.
วิ่งมาหาพระเจ้า
Run to God.
เข้ามา หาพระเจ้า
You know, he's, he's waiting for you.
พระเจ้ารอคุณอยู่ นะ
He has never left you, never forsaken you.
พระเจ้าไม่เคยที่จะทอดทิ้งคุณ พระเจ้าไม่เคยที่จะแบบว่าคือตัดคุณทิ้งไปจากชีวิตของ พระองค์เลย
The power of God is waiting for you.
เพราะว่าพลังของพระเจ้ากำลังรอคอยคุณอยู่
The peace and the joy of God is waiting for you.
สันติสุขความชื่นชมยินดีของพระเจ้าก็รอคอยอยู่ในคุณ
You know, just don't look for answers in the wrong places.
เพียงแต่ว่าอย่าไปมองหาคำตอบในที่อื่นสิ
And here's the thing too.
แล้วนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
When you are hurt,
เมื่อคุณเจ็บปวด
you know, don't hang around other hurt people.
ก็อย่าไปใช้เวลากับคนที่เจ็บปวดเหมือน กัน
It doesn't mean, doesn't mean you don't love them.
ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รักเขานะ
But you see, you are not in a place right now to be able to give something to them.
แต่คุณต้องรู้ตัวว่าว่าตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณสามารถให้อะไรกับใคร ได้
And they're not in a place where they can put something positive in your life.
และเขาเองก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาจะสามารถใส่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้เหมือน
You know, you run to God.
กัน
You run to a community of faith.
คุณจะต้องเข้ามาหาพระเจ้าเข้ามาหาสังคมแห่งความ เชื่อ
And when you become whole,
และเมื่อคุณเริ่มมีจิตใจที่สมบูรณ์ขึ้น
you know, then only you can help other hurt people.
คุณถึงจะสามารถไปช่วยเหลือคนที่เขาเจ็บปวดได้
You know, people like to hurt people like to get together and lick their wounds.
คนเจ็บปวดเนี่ยก็ชอบหาพวกเกาะกลุ่มกันแล้วก็มาเลียบาดแผลในใจ
And it, it, they, they, they'll never bring freedom, never.
คือการทำแบบนั้นมันไม่มีทางที่ใครจะมาแบบหลุดพ้นหรือว่ามีอิสรภาพได้ เลย
So remember this, brothers and sisters.
ให้คุณจำไว้นะคะพี่น้องทุกคน
God heals the broken heart,
พระเจ้าเนี่ยเยียวยารักษาผู้ที่หัวใจแตก สลาย
and God binds up their wounds.
และพระเจ้าก็จะรักษาบาดแผลให้กับเขา
You can live free.
คุณสามารถจะมีชีวิตที่เป็นอิสระจากสิ่งนี้ ได้
You can live whole.
มีชีวิตที่สมบูรณ์ได้ เสมอ
You can have joy. You can have peace.
มีจิตใจที่เต็มล้นไปด้วยสันติสุขและความชื่นชมยินดีได้ตลอด เวลา
And listen to this. You can be a blessing to other people.
แล้วฟังนะครับ คุณสามารถเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้อย่างแท้จริง
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Heavenly Father, we thank you
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เราขอบคุณ พระองค์
that you are the source of wholeness,
ที่พระองค์ทรงเป็นแหล่งที่มาของความสมบูรณ์ในชีวิตเรา
peace, and joy in our lives.
สันติสุขและความชื่นชมยินดีในชีวิตของเรา
And we thank you
เราขอบคุณพระองค์
that you are with us all the time.
ที่พระองค์เองทรงอยู่กับเราตลอดเวลา
And, and give us the wisdom today
แล้วขอให้พระองค์ให้สติปัญญากับเราด้วยในวันนี้
uh, to how to help other people
ว่าเราจะช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไร
who are brokenhearted and who are wounded.
ซึ่งเป็นผู้ที่กำลังจิตใจชอกช้ำแล้วก็มีบาดแผลในใจ
We thank you for leading us and guiding us today,
เราขอบคุณที่วันนี้พระองค์นำทางเราและก็ชี้ทางให้กับ เรา
and for the good things you have in store for us.
และขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้เรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you. Have a good day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนเลย